นี่เป็นคัน Rapala Tiger Bead นะครับ เป็นคัน weight 4-8 ความยาว 7.3 ฟุตนะครับ ที่ผมใช้ weight เหยื่อ 3-14 กรัมนะครับ อันนี้ผมเล่นใช้มาตลอด สำหรับงาน ตีไคโลนะครับ ส่วน รอกผมใช้เบอร์ C3000 นะครับ เป็นของ Shimano Ultegra เบอร์ C3000 นะครับ ใส่ตัวรอง spool ให้มันตื้นแล้วก็ใส่ PE 0.6 ครับ ส่วนวิธีการต่อสาย แบบแคโรนะครับ อันนี้คือสาย PE จากในรอกนะครับ แล้วก็นี่คือตะกั่วแคโรแบบ สำเร็จนะครับ นี่นะครับ ตะกั่วแคโรส่วนมากผมจะใช้ 12 กรัมครับ แล้วก็นี่คือสายหน้า เนี่ยผมจะต่อยาว ยาวเท่าคันเบ็ดเลยครับ ปล่อยชิ่งยาวเท่าคันเบ็ดเลยครับ สายหน้าเป็น สาย 7 ปอนด์นะครับ เน้นพิ้วๆ ต่อยังนะครับ ยาวยาวมาก ยาวเท่าคันเบ็ดเลย แล้วก็มาต่อตัวเบ็ด นี่นะต่อตัวเบ็ด ตัวก็สายหน้า จะเป็นตัวนี้ 7 ปอนด์ขนาดมิล 0.2 มิล เน้นให้มันพิ้วๆ แต่สายจะเล็กหน่อย แล้วก็ตะกั่ว หลักๆเลย ใช้ 10 กรัม แล้วก็ 12 กรัม ก็น้ำแรงหน่อยก็เล่น 15 กรัมนะครับ แล้วแต่ความแรงของน้ำ นะครับแค่นี้ครับ เวลาออกหมายตีแคโรไลน่าริก ครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการตีให้ดูนะครับ นี่ใครเผื่อใครนึกไม่ออกครับ สายหน้ายาวนี่นะครับ ดูเห็นตะกั่ว นี่ครับผมจะต่อมาประมาณนี้นะครับ สายหน้า ตะกั่วกับสายหน้ายาวเท่าคันเบ็ดเลยนะครับนี่ครับ เห็นเหยื่อไหมครับ นี่ ส่วนวิธีการตีนะครับ วิธีการตี ผมจะตวัดขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เหวี่ยงไปอย่างนี้ สายไม่พันแน่นอนครับ แล้วก็ ไล่ระดับดูครับ ผิวน้ำกลางน้ำแล้วก็กอกลับมาครับ ถ้ามีตัวหรือขึ้นฝูงกัดแน่นอนครับ นี่ครับตอนตีนะครับ